มีเบอร์อยู่ครับ
หมูหันแม่
แม่ทองพูน
แม่ทองพูน
เป็ดหันแม่ทองพูน
เป็ดหันแม่ทองพูน
แม่นะครับ
อันนี้เขาเอิ้นว่าอยู่เส้นใดคะเนี่ย
บ้านโคกเลาะ
บ้านโคกเลาะ
สีเกต
บ้านโคกเลาะตำบลเนี่ย ตำบลจานอ๋อขึ้นอำเภอเมืองศรีเกษ
แม่นแม่น
โอ้
นี่นะอันนี้คนนี่เขตสุดท้ายเลยนี่
เขตสุดท้ายเนาะเป็นเขตคาบเกี่ยวกับอำเภอพายุ
แม่น
โอ้เขามีหมูหันกับเป็ดหัน
แม่นครับ
อันนี้ นึกว่าอันแบ่งเครื่องหัวหมู
แม่นครับ
วันนั้นไปส่งในเมืองมัน
โอ้ มันเป็นหมูอย่างแม่
ตัวนี้เป็นหมูขาว
หมูขาว
ฟาร์ม
อ๋อหมูขาวที่แบบเขาขายกินเนื้อปกติเนาะ
ฟาร์ม
มือหนึ่งต่ำสุด4ตัว5ตัว
สี่โตหาโต
4ตัว5ตัว
แม่น
อันนี้คือเจ้าของ
จ้า
อันสูงสุดนี่ได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ช่วงเทศกาล
ช่วงเทศกาล
เป็น100ตัว
แม่
มือเดียวนี่นะ
มือเดียว
เอามาท่านดอกลูก
โอ้ท่านครับ
100ตัวนี้เขามีราคาใดนะคะ
เริ่มต้นที่1,200
1,200
1,400 1,600 1,800 2,000 2,300 2,500
อ๋อ1,200ถึง2,500
แม่
ตัวหนึงในใส่เวลาหมุนโดนว่า
เกือบชั่วโมงครับ
เขาก็ต้องใส่มือหมุนจังสิ
แม่
โอ้ อ๋อเขาต้องเอาพวกเครื่องในเอียงออก
แม่นะครับ
แล้วเราก็หมักพวกสมุนไพรสิ
แม่ นี่ผมหมักใส่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือหมัก
แม่น้ำมันก่อนนะครับ
โอ้สูตรเจ้าของเลย
สูตรเจ้าของสูตร แม่ทองพูนครับ
สูตรแม่ทองพูน
แม่ครับ
มันต้องหมุนจังสีตลอด
แม่ครับเพราะสันหนังก็ใหม่
หนังใหม่ หนังไม่กรอบ
ไม่กรอบหนังใหม่
อันนี้หนังกรอบโดนป่ะ
กรอบก็แต่อยู่เกือบ20-30 นาทีอยู่ครับ
อ๋อ หลังจากเอาออกจากเตา
แม่เราจะเตา
สุดยอดแม่หมูหันแม่ทองพูน
ยังขึ้นป้ายป้ายน้อยป้ายใหญ่คนนี้ก็ยังบ่ขึ้นมีเวลาล่มครับช่วงล่ม
โอ้
ลมแห้งก็เลย
ปกติก็อาจจะย่างสองเตาจังสี่
แม่นะครับ
เตาหนึ่งนี่มันย่างได้จักตัวค่ะหรือว่าที่ละตัวบ่
ถ้าหมูนี่ขึ้นทีละโต๊ะ
ทีละตัว แต่ว่าเป็ดนี่หลายตัวป่ะคะ
เป็ดนี่ก็ทีละสองโต๊ะ
โอ้ทีละสองตัว เป็ดใส่เวลาโดนมาอ่ะ
เป็ดก็ประมาณ30 นาทีครับ
อันนี้เขาท่านอย่างคน
นะครับน้ำมันนะครับ
อ๋อเป็นน้ำมัน
น้ำมันก็เรียกหนังไว้
ต้องท่าตลอดเนี่ยท่าเรื่อย
ใช่เรื่อยครับ
ๆหมูหัน เอาบัดนี้เฮามีน้ำจิ้มอีหยังแหน่ครับแม่
มีน้ำจิ้มนี่แหละลูกซีฟู้ดกับอัน
จิ้มซี ฟู้ดก็
น้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหวาน
สีหวาน จ้ะ
อ๋อ นี่ร้านใส่อย่างบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง เฮาส่งออนไลน์อีหยังจั่งซี้บ่คะ
ส่งอยู่ตัวเพิ่นส่งนี่เพิ่น
ตรงครับ
โอ้
กำลังมาเพิ่นไปส่งนี่
บ่
เมื่อวานกับพระ
โอ้เมื่อวานกับพระ
พระเพิ่นเอาไปสันเพล
<laughs>
ตอนแรกเพิ่นโทรมาซะเพิ่นโทรมายามมื้อแลงเนาะก็เลยว่าเอา
เออ
อันนั้น ผมว่าสิกินแลงบ่ได้แต่ว่าเพิ่นก็หัวน่ะ
<laughs>
เอาเปลี่ยนใหม่ก็ได้เพิ่นว่าเอามืออื่นเพิ่นว่าแหมคันฮู้ท่านละออกโต้นะแต่ว่าบัดนำค่ำ
เพิ่นว่า เออ <laughs>
จะไปหากินแลงตีนอแต่ว่า
โอ
เพิ่นมา
้ ค่ะอันนี้เราส่งเขตใดนะคะ
เพิ่นอันแรกแต่เพิ่นว่าอำเภอเมืองอันราศีเพิ่นก็ส่งรถอันโดยสารนะลูกรถตู้
อ๋อราศีก็ส่ง
ผู้พันจังซี่ก็ส่งรถ
ก็ ค่ะ
โดยสาร
ค่ะ
ขุนหาญกันทรลักษ์ก็ส่งขุนหาญ
ทอน
อ๋อ
ส่งรถอันนั้นโดยสาร
บ่โอ้โอเค
แม่นจ้ะ เขาก็บอกเบอร์รถนำก็ให้
ส่งโดยสารไปเนาะ เขามารับเอา
เบอร์แม่นจ้ะ เขาจอดเขาก็ผ่าเข้าไป
อ๋อ ค่ะ
ช่วงเทศกาลเราบ่ทัน
เป็นร้อยๆตัว
แม่น
อ๋อ
หลายบ่ทัน
ค่ะ แสดงว่าเพิ่มเตาหลายแรงแม่นบ่แม่
แม่นะครับ เดี๋ยวนี้กำลังเก็บเงินซื้อเครื่องครับ
สึกเอ้ามันมีเครื่อง
มันมีเครื่องเค
แม่ในเครื่องหมุน
เครื่องหมุน
แม่
รื่องเพิ่นก็
โอ้เราก็บ่ต้องเสียเวลาหมุน
แม่
แม่นมัน 20,000กว่าพุ่น
เองเนาะ ค่ะ
แต่
มัน
โอ้
ก็เลยว่ามันบ่แม่นช่วงเทศกาลก็เลยบ่อยากทันอยากซื้อ
ขั้นนะครับ
อ๋อแบบนั้นน่ะบ่แม่
แม่
แม่นก็ใช้เสียไฟหมุน
อ๋อหมุนแบบนั้น อ๋อเสียบไฟหมุน
มานั่งอยู่นั่งอันนี้มัน
เราก็สบายเลยเฮ็ดอย่างอื่น
แม่
<laughs> อันนี้คือได้ที่แล้วบ่อ้าย
ได้ที่แล้วครับ
โอเค
ที่ผมจะ
บายบายเบิ่งเคาะเบิ่งเกาะหนังมันเบิ่งกรอบบ่
เอามือเคาะบ่คะ
เคาะเด้อเบิ่งเคาะเบิ่งเคาะเบิ่ง
อาเคาะ อา
กรอบบ่ เออ
<laughs> หมูหัน หมูขาวธรรมดาโอ๊ยหนูนึกว่าเขาเอาหมูป่าหมูอิหยังซี้บ่แม่นเนาะ
หมูป่าก็มีครับ
หมูป่าก็มี
อ๋อหมูป่าก็ได้เหมือนกัน
หมูป่าก็ได้แต่ว่าหมูป่าช่วงนี้มันจะราคามันขึ้น
โอ
แพง้
แพงแฮง
อ๋อๆๆๆ
ป่าแพง
ค่ะ
แม่ไปกินอยู่แกงกับเบ้าโอ้เจ้าทอหนูนี่
<laughs>
1,200คนว่าเพิ่นเสียบไม้ไผ่อีเขาเฮ็ดแบบใดเนาะแต่กี้บ่ทันฮู้เฮ็ดเนาะ5-6 ปีน่ะ
โอ้ ค่ะ อา
บ่พอข้าวไปสั่งเขาสับใส่จานมาโอ้ยกินได้บ่เนาะดมๆเบิ่งข้าว
อืม
โอ้ยกินบ่ได้ดอกไม่ได้กินแมงอันนั้น
อัน
แมงอีหยังมดแดงนะแม่เป้งนะ
ค่ะ
เออก็เลยลูกชายแล้วเพิ่นกินน่ะตาเพิ่นกินเหล้ากินเบียร์เนาะตาบ่ฮู้กินข้าวเนาะ
อืมอืม ค่ะ
เขาเฮ็ดบ่คือกันเฮ็ดคนละแบบ
อ๋อ หมูหัน
ออกแล้วละ
<laughs>
แน่น
ค่ะ ตัวปีก
ตัวดีๆเนาะตัวมันไง1,200นี่จริงขายเทศกาล2,000เลย
อันนี้2,000ถ้าเทศกาล2,000
2,000เลย 2,000เลย
เอ้ยก่อนหน้านี้ที่ยังบ่ลดเท่าไหร่ก่อนนะแม่
นะ
1,600บาทโอ้
1,600
ได้ดีแฮงนะ
ได้ดีเลย
<laughs> แม่เบอร์โทรมีเบอร์หยังคะสมมุติพี่น้องสนใจ082
นั่นเด้ลูกนั่นเด้นั่นเด้ จ้า
20เอ้ย230 0719
แม่นจ้ะ
นี่นะคะ เส้นพายุก็คืออยู่ในเมืองที่ในเมืองศรีสะเกษเฮา
แม่นในเมืองศรีเกษเพิ่นไปส่งนี่เพิ่นมาส่งกันลักสิมาในเมืองศรีเกษ
ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง ค่ะโอ้ดีแฮง ส่งไปรษณีย์เอ้ยส่งรถ
ส่งวันรถโดยสารก็ได้โทรมาเพิ่นก็ไปส่ง1,200ให้ตัวบักใหญ่เลย
ค่ะ <laughs> มื้อนี้ออกตัวที่เท่าใดล่ะคะ
ตัวที่สามล่ะ
ตัวที่สาม
อ๋อ เราก็จะทำการอันนี้ไปให้ลูกค้าเลยเนาะ
แม่น
อีกนาง
ค่ะ เหยียดหนัง
มันนั่นเพิ่นนั้นนี่กินแต่ตัวบักใหญ่นึงแบบนี้ละกินบ่เบิดซะ
ค่ะ <laughs> กินหลายมื้ออยู่เนี่ย
แม่
อันช่วงเทศกาลนี่ได้ประมาณเท่าใดแม่รับเงินไปประมาณเท่าใด
โอ้ได้อันนั้นหลายอยู่เด้นาง อันเฮาขายได้นั่น
ค่ะ
ปีกายปีก่อนได้จักแสน
ต่อมื้อนี่บ่
ก็
อ๋อรวม
บ่รวม
รวม
เทศกาล
เบ็ดเสร็จที่แต่ว่าเฮาแล้วเฉลี่ย
ได้จั กแสนแม่
ได้3-4 แสนอยู่เด้
3-4 แสนนี่จักมื้อคะ
อันสามมื้อ
สามมื้อ
3 มื้อได้3-4 แสน
แม่น
โอ
แต่ว่าถ้าเฮาสิบ่มีหมูคือว่าอันนั้นอัน
้ อา
หมูหมด
หมูเหมิดเขาก็บ่ส่งเพราะว่าเขาหยุดคือกัน
เขาหยุดด้วยกัน
หยุดคือกันเนาะเทศกาล
เออเขาก็ต้องมีเงินต้นทุนเฮา
นั่น
ค่ะ
ต้นทุนเฮาเอาหมูมาไว้
อืม อ๋อต้องสำรองไว้เนาะ
แม่น
ป๊าดใหญ่แรง
เป็นจังซั่น
1,600ลด1,600เหลือ1,200 <laughs> โปรโมชันพิเศษ
ก็ยังว่าโอ๊ย โปรโมชั่นพิเศษเพิ่นได้ดีแฮะ
<laughs> พร้อมน้ำจิ้มนะคะพี่น้องนี่
ของน้ำจิ้ม
หมูหัน
แม่ทองพูน
โอ๊ยเอ๊ยเอาแม่ประพันธ์มาแต่ไส <laughs> หมูหันแม่ทองพูนโอเค
<laughs>
สแกนได้อยู่เนาะแม่เนาะ
ได้จ้ะ
โอเค
อ้าวเอานก
ที่เยอะ
โอเค
เอาไปจมไปใส่เลยเด้อลูก